สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกส่งท้ายปีกันในคืนวันคริสต์มาสอีฟ 24 ธันวาคม 2025 นะคะ บรรยากาศข้างนอกตอนนี้ก็อาจจะเริ่มเงียบๆแล้วหลายคนก็คงกำลังฉลองอยู่กับครอบครัว แต่ในโลกของการลงทุนนี่สิคะกลับมีเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นมาสวนทางกันเลย นั่นก็คือเสียงของการทะยานขึ้นของราคาทองคำที่ทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์หรือ all time high กันตลอดทั้งปีนี้เลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกปรากฏการณ์นี้กันค่ะ จากข้อมูลที่เรามีในมือทั้งจาก World Gold Council บทวิเคราะห์ของ Emirates NBD ไปจนถึงงานวิจัยที่น่าสนใจมาก ๆ เราจะมาหาคำตอบกันว่า อะไรคือเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนราคาทองคำแล้วแนวโน้มนี้จะไปต่อได้ถึงปีหน้าจริงหรือเปล่า และที่สำคัญปรากฏการณ์อย่าง Santa Claus Rally เนี่ยมันเกี่ยวกับทองคำด้วยไหมคะ
ใช่ครับ เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากจริง ๆ นะครับ คือมันไม่ใช่แค่ปัจจัยเดียว แต่มันเหมือนเป็นพายุของหลาย ๆ ปัจจัยที่เข้ามาพร้อม ๆ กันพอดี ทั้งเรื่องนโยบายการเงิน ภูมิรัฐศาสตร์ ไปจนถึงพฤติกรรมของนักลงทุน ซึ่งวันนี้เราจะมาต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ทั้งหมดนี้กันครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ภาพใหญ่สุดก่อนเลย ตัวเลขที่มันน่าตกใจจริง ๆ ข้อมูลล่าสุดเดือนธันวาคม 2025 ราคาทองคำในตลาดโลกนี่คือพุ่งทะลุแล้วทะลุอีก จาก 4,300 ดอลลาร์ มา 4,477 ล่าสุดก็แถวๆ 4,486 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืม
ในรายงานของ Emirates NBD ถึงกับบอกว่า ปีนี้เป็นปีที่โลหะมีค่ามีผลงานที่โดดเด่นมาก ทองคำบวกไปกว่า 60%แต่ที่เหลือเชื่อกว่าคือโลหะเงินหรือ silver พุ่งไปกว่า 120%เลยนะคะ
ใช่ครับ แรงกว่าเท่าตัวเลย
แต่มีเรื่องหนึ่งที่ยังคาใจอยู่ค่ะ ในฐานะคนไทยพอเราหันกลับมาดูราคาทองในประเทศ บทความจากข่าวสดก็ตั้งข้อสังเกตไว้น่าคิดว่า ทั้งที่ทองโลกทำนิวไฮไปขนาดนั้น แต่ทำไมราคาทองแท่งบ้านเรา กลับยังไปไม่ถึงจุดสูงสุดเดิมที่ 67,400 บาทล่ะคะ
เป็นข้อสังเกตที่ถูกต้องเลยครับ และคำตอบของเรื่องนี้ก็คือตัวแปรที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดเลย นั่นก็คือค่าเงินบาทครับ
อ๋อ ค่าเงินบาทนี่เอง
เนี่ยมันคือสมการระหว่างราคาทองโลกกับอัตราแลกเปลี่ยน คือมันเหมือนการชักเย่อกันอยู่นะครับ เหตุผลหลักที่ทำให้ทองโลกพุ่งแรงขนาดนี้ ก็คือการที่เงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลง และโดยธรรมชาติ พอเงินดอลลาร์อ่อนค่า สกุลเงินอื่น ๆ รวมถึงเงินบาทของเรา ก็มักจะแข็งค่าขึ้นมาแทน
เข้าใจแล้วค่ะ
ตัวเลขก็ชัดเจนครับ ช่วงที่ทองโลกวิ่งทำ new high เนี่ย เงินบาทของเราก็แข็งขึ้นเรื่อยๆ จากแถวๆ34 35 ตอนนี้ลงมาอยู่ที่ประมาณ 31.15 บาทต่อดอลลาร์ การแข็งค่าของเงินบาทนี่แหละครับ ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนสมอ คอยถ่วงน้ำหนักเอาไว้ทำให้ราคาทองในรูปเงินบาทก็เลยยังไม่สามารถทะยานตามไปได้แบบเต็มที่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราซื้อของจากต่างประเทศ ต่อให้ของราคาขึ้น แต่ถ้าเงินเราแข็งขึ้นก็จ่ายน้อยลง
ถูกต้องเลยครับ หลักการเดียวกันเลย
ชัดเจนมากค่ะ งั้นทีนี้เราซูมภาพกลับไประดับโลกกันต่อ ปัจจัยเรื่องเงินดอลลาร์อ่อนค่าดูจะเป็นพระเอกของเรื่องนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ความสัมพันธ์แบบผกผันระหว่างทองคำกับดอลลาร์เนี่ยเหมือนไม้กระดกเลย พอข้างหนึ่งลง อีกข้างก็จะดีดตัวขึ้น เป็นแบบนี้มานานหลายทศวรรษแล้ว
แล้วอะไรที่มากดดอลลาร์อยู่ตอนนี้ล่ะคะ
ตัวการหลักเลยก็คือ นโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดที่เพิ่งประกาศลดอัตราดอกเบี้ยไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อ๋อค่ะ
และที่สำคัญกว่านั้น คือการส่งสัญญาณชัดเจนว่าตลาดคาดการณ์ได้เลยว่า จะมีการลดดอกเบี้ยต่อเนื่องอีกในปี 2026 พอเป็นแบบนี้ความน่าสนใจในการถือดอลลาร์เพื่อรับดอกเบี้ย มันก็น้อยลง เงินทุนก็ไหลออก ทองคำซึ่งไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยอยู่แล้ว ก็เลยโดดเด่นขึ้นมาทันที
อืม
ยังไม่นับปัจจัยภายนอกนะครับ อย่างการเลือกตั้งในเยอรมนีปีหน้า ที่อาจจะทำให้เงินยูโรแข็งขึ้น หรือแม้แต่ธนาคารกลางญี่ปุ่นอาจจะขึ้นดอกเบี้ย ทั้งหมดนี้มันเหมือนลมที่พัดเข้ามากดดันค่าเงินดอลลาร์โดยเฉพาะเลยครับ
ฟังดูแล้วเหมือนดอลลาร์ตะลงเกิงมรสุมรอบด้านจริง ๆ นะคะ แต่เหมือนจะมีอีกผู้เล่นคนสำคัญในสนามนี้ ที่เคลื่อนไหวเงียบๆแต่ทรงพลังมาก นั่นก็คือกลุ่มธนาคารกลางทั่วโลก เรื่องนี้เป็นอีกแรงขับเคลื่อนสำคัญใช่ไหมคะ
โอ้โห เป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ และไม่ใช่แค่ซื้อนะ แต่เป็นการกว้านซื้ออย่างมหาศาลเลย
กว้านซื้อเลยเหรอคะ
ครับ รายงานของ Emirates NBD ให้ข้อมูลที่น่าทึ่งมาก เขาบอกว่าตั้งแต่ไตรมาสแรกของปี 2022 เป็นต้นมา ธนาคารกลางทั่วโลกได้เข้าซื้อทองคำเฉลี่ยไตรมาสละเกือบ 260 ตัน ซึ่งเป็นปริมาณที่มากกว่าค่าเฉลี่ยในช่วง 4 ปีก่อนหน้าถึง 2 เท่าตัว
โห2เท่าตัวเลยเหรอคะ นั่นมันปริมาณมหาศาลมาก ทำไมจู่ๆถึงพร้อมใจกันแห่มาซื้อทองคำกันขนาดนี้ล่ะคะ
คือมันลึกกว่าแค่การบริหารพอร์ตการลงทุนธรรมดาครับ นี่คือการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์เลย สิ่งที่เรากำลังเห็นคือเทรนด์ของการ de-dollarization หรือการลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์
อ๋อ
ใช่ครับ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ เพราะความไม่แน่นอนมันสูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งรัสเซียยูเครน หรือความตึงเครียดต่างๆ ทำให้หลายประเทศเริ่มมองว่าการถือดอลลาร์มันมีความเสี่ยงที่จะถูกคว่ำบาตรได้ ทองคำซึ่งจับต้องได้ และไม่มีใครเป็นเจ้าของ เลยกลายเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ safe haven ที่แท้จริงในสายตาของพวกเขาครับ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วมันให้ภาพที่ใหญ่กว่าแค่เรื่องราคาทองเลยนะคะ มันคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจโลกเลยทีเดียว แล้วในฝั่งของนักลงทุนรายย่อยหรือสถาบันล่ะคะ เข้าร่วมวงด้วยไหม
เข้าร่วมอย่างเต็มที่เลยครับ เราเห็นเม็ดเงินจำนวนมาก ไหลเข้ากองทุน ETF ทองคำทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ซึ่งกองทุน ETF นี่ก็คือเครื่องมือที่ทำให้นักลงทุนทั่วไป ซื้อขายทองคำได้สะดวกสะดวกนะครับ ปีนี้มีการเข้าถือครองทองคำผ่าน ETF เพิ่มขึ้นถึง 750 ตัน ซึ่งเป็นระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์เลย
แสดงว่าความเชื่อมั่นในทองคำนี่เกิดขึ้นพร้อมกันทุกระดับเลย ตั้งแต่ระดับประเทศไปจนถึงนักลงทุนรายบุคคล
ถูกต้องครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอปัจจัยพื้นฐานมันแข็งแกร่งขนาดนี้ ก็ไม่แปลกใจที่ราคาจะพุ่งทะยาน ทีนี้พอเราคุยกันในคืนวันคริสต์มาสอีฟแบบนี้ มันก็อดนึกถึงปรากฏการณ์หนึ่งในตลาดหุ้นที่ชื่อเข้ากับบรรยากาศมากๆไม่ได้ นั่นก็คือ Santa Claus Rally ที่เรามักจะได้ยินกันว่า ตลาดหุ้นมักจะปรับตัวขึ้นช่วงสัปดาห์สุดท้ายของปี
ครับ
ดิฉันไปเจอสถิติจาก Finnomena มา เขาเก็บข้อมูลดัชนี S&P 500 ย้อนหลัง 10 ปี ก็พบว่ามันปรับตัวขึ้นจริง ๆ ถึง 8 ใน 10 ครั้ง เลยชักไม่แน่ใจแล้วค่ะว่า ปรากฏการณ์นี้มันเกี่ยวพันกับทองคำด้วยหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับ เพราะมันเชื่อมโยงไปถึงอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือมิติของพฤติกรรมตามฤดูกาล และคำตอบก็คือ มันอาจจะเกี่ยวพันกันมากกว่าที่คนส่วนใหญ่คิด มีการวิเคราะห์ข้อมูลในเว็บบอร์ดของ Reddit นะครับ เขาเจาะลึกสถิติย้อนหลังแล้วพบว่าแนวโน้มที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นในช่วงปลายเดือนธันวาคมเนี่ย มีความเด่นชัดมากกว่าดัชนีหุ้นอย่าง S&P 500 หรือ NASDAQ เสียอีก
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีก มันไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์สั้นๆ ในช่วงคริสต์มาส มีงานวิจัยทางวิชาการชิ้นหนึ่ง เขาเรียกมันว่า Winter Effect หรือผลกระทบช่วงฤดูหนาว
Winter Effect
ครับ งานวิจัยนี้พบว่าถ้าย้อนดูข้อมูลในอดีตหลายสิบปี ราคาทองคำมักจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกอย่างมีนัยสำคัญ ในช่วง 3 เดือนติดต่อกัน คือพฤศจิกายน มกราคม และกุมภาพันธ์
เดี๋ยวนะคะ Winter Effect นี่เพิ่งเคยได้ยินเลย หมายความว่าทองคำเองก็มีฤดูกาลของมันเหมือนกันเหรอคะ แล้วอะไรเป็นตัวขับเคลื่อนล่ะคะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับอากาศหนาวแน่
ไม่เกี่ยวกับอากาศหนาวโดยตรงครับ แต่มันเกี่ยวกับวัฒนธรรม และประเพณีของมนุษย์ช่วงฤดูหนาวทั่วโลก อย่างน่าทึ่งเลยครับ
ๆ วัฒนธรรมเหรอคะ
ใช่ครับ ลองไล่เรียงดูนะ เริ่มจากอินเดีย ซึ่งเป็นตลาดผู้บริโภคทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ช่วงเดือนพฤศจิกายน คือฤดูแห่งเทศกาลแต่งงาน ซึ่งทองคำเป็นส่วนสำคัญมาก จากนั้นในเดือนมกราคม ทางตอนใต้ของอินเดียก็จะมีเทศกาลสำคัญ ที่ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการซื้อทองตามประเพณี ปกติจะอยู่ในช่วงเดือนมกราคม หรือกุมภาพันธ์ ก็เป็นช่วงที่ความต้องการซื้อทองคำพุ่งสูงขึ้นมหาศาล และสุดท้าย ถ้ามองภาพรวมทั่วโลก ช่วงคริสต์มาสยาวไปจนถึงปีใหม่ ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการให้ของขวัญ ซึ่งเครื่องประดับทองคำก็เป็นหนึ่งในของขวัญยอดนิยม
โห นี่มันน่าทึ่งมากเลยนะ คือไม่เคยนึกภาพแบบนี้มาก่อนเลย แสดงว่าการเคลื่อนไหวของราคาทองคำไม่ได้ถูกขับเคลื่อนโดยนักค้าใน Wall Street เท่านั้น แต่ยังมีแรงขับเคลื่อนมหาศาลมาจากครอบครัวนับล้าน ที่กำลังจัดงานแต่งงานในอินเดีย หรือเตรียมฉลองปีใหม่ในจีน มันทำให้เห็นภาพที่ขับเคลื่อนด้วยความเป็นมนุษย์มากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือภาพสะท้อนว่าตลาดการเงินโลกนั้น เชื่อมโยงกับชีวิตจริงของผู้คนอย่างลึกซึ้งแค่ไหน ปัจจัยด้านอุปสงค์จากวัฒนธรรมเหล่านี้ มันมาบรรจบกันพอดีในช่วงปลายปีถึงต้นปี ซึ่งเป็นคำอธิบายที่ทรงพลังมากสำหรับปรากฏการณ์ Winter Effect ครับ
ภาพของปี 2025 เนี่ยชัดเจนมากค่ะว่าร้อนแรงจากทุกมิติ ทีนี้มาถึงคำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุด แล้วปี 2026 ที่กำลังจะมาถึงล่ะคะ โมเมนตัมที่แข็งแกร่งขนาดนี้จะยังดำเนินต่อไปได้อีกไหม
จากบทวิเคราะห์ของหลายสำนักใหญ่ ๆ นะครับ แนวโน้มหลักยังคงมองเป็นบวก ทาง Emirates NBD คาดการณ์ว่า ราคาทองคำในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2026 จะขยับขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 4,500 ดอลลาร์
4,500 ดอลลาร์
ส่วนบริษัทค้าทองคำในไทยอย่าง YLG มองเป้าหมายไปไกลกว่านั้นอีกครับ คือที่ระดับ 4,900 ดอลลาร์ ซึ่งถ้าลองคำนวณคร่าวๆ ด้วยค่าเงินบาทปัจจุบัน ก็อาจจะเทียบเท่าราคาทองไทยที่ระดับประมาณ 73,000 บาทได้เลย
เดี๋ยวค่ะ 4,500 หรือ 4,900 ดอลลาร์นี่ฟังดูค่อนข้างจะกระทิงดุมากเลยนะคะ หลังจากที่ราคาเพิ่งวิ่งขึ้นมาแล้วกว่า 60%ในปีเดียว มันไม่มีความเสี่ยงเลยเหรอคะว่านี่อาจจะเป็นภาวะฟองสบู่ที่กำลังรอการปรับฐานครั้งใหญ่ในปี 2026
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะการลงทุนมี 2 ด้านเสมอ แม้ปัจจัยพื้นฐานจะยังคงแข็งแกร่งมาก แต่ในทางเทคนิคแล้ว มันมีสัญญาณเตือนบางอย่างที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับ
สัญญาณอะไรคะ
ตัวชี้วัดอย่างค่า RSI ซึ่งใช้วัดความแรงของการซื้อขาย ตอนนี้มันเริ่มเข้าสู่โซนที่เรียกว่า ซื้อมากเกินไป หรือ overbought แล้ว ซึ่งในอดีตมักจะเป็นสัญญาณเตือนว่า ตลาดอาจจะร้อนแรงเกินไป และอาจเกิดการปรับฐานหรือพักตัวลงได้ในระยะสั้น
อ๋อ
ดังนั้นคำแนะนำจากนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ จึงไม่ได้แนะนำให้ไล่ราคาในตอนนี้นะครับ แต่จะแนะนำในทิศทางเดียวกันคือ ย่อซื้อ หรือรอจังหวะที่ราคาอ่อนตัวลง เพื่อทยอยเข้าสะสม และสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงที่ตลาดผันผวนสูงแบบนี้คือ การมีวินัยในการตั้งจุดตัดขาดทุน หรือ stop loss เพื่อบริหารความเสี่ยงอยู่เสมอครับ
สรุปภาพรวมทั้งหมดก็คือปี 2025 เป็นปีทองคำของทองคำอย่างแท้จริง ซึ่งขับเคลื่อนด้วยพายุที่สมบูรณ์แบบทั้งจากนโยบายการเงิน ภูมิรัฐศาสตร์และปัจจัยตามฤดูกาล ส่วนแนวโน้มในปี 2026 แม้จะยังดูสดใส แต่ก็เหมือนการขับรถขึ้นเขาที่สูงชัน และมีโค้งอันตราย นักลงทุนจึงต้องขับขี่อย่างระมัดระวัง และมีแผนบริหารความเสี่ยงที่ชัดเจนนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูลที่เจาะลึก และเชื่อมโยงให้เห็นภาพใหญ่ได้อย่างน่าสนใจจริง
ยินดีครับ ผมขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดไว้สักเล็กน้อยนะครับ
ๆ เชิญเลยค่ะ
คือในขณะที่เรากำลังตื่นเต้นกับสินทรัพย์ปลอดภัยดั้งเดิมอย่างทองคำและโลหะเงินที่พากันทำสถิติสูงสุดใหม่ แต่ถ้าเราหันไปมองสินทรัพย์ดิจิทัลที่หลายคนเคยยกให้เป็นทองคำดิจิทัลอย่างบิตคอยน์เรากลับเห็นภาพที่ตรงกันข้าม คือราคายังคงเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ และยังไม่สามารถผ่านแนวต้านสำคัญไปได้
จริงด้วยค่ะ สวนทางกันเลย
ปรากฏการณ์ที่สวนทางกันอย่างสิ้นเชิงนี้ อาจจะกำลังสะท้อนความจริงบางอย่างให้เราเห็นว่า ในช่วงเวลาที่โลกเผชิญกับความไม่แน่นอนขั้นสูงสุด นักลงทุนสถาบันและตลาดในภาพรวม ยังคงมอบความไว้วางใจกับสินทรัพย์ที่จับต้องได้มากกว่า นี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่นักลงทุนต้องขบคิดกันต่อไปว่า ในภูมิทัศน์การเงินโลกยุคใหม่นี้ นิยามและสถานะของสินทรัพย์ปลอดภัยที่แท้จริงกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดกันแน่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง FinSight Podcast เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องการลงทุนก่อนใคร สวัสดีครับ